Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามเสมอมาและเสมอไปนะครับผมนะฮะ อยากให้มียอดคนดูเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะท่านใดที่กำลังดูอยู่แล้วก็ท่านยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งสีดำกลิ้งๆนะครับเพื่อจะ ไม่พลาดนะฮะในคลิปถัดไป วิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงนะครับ สี่ประเทศรอบบ้านเรานะครับ แม่นะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ใช้คำว่าอิจฉา คำนี้ก็ไม่ผิดนักนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีข่าวว่านะครับ มีสี่ประเทศครับเขาก็จะเรียง อักษรกันอย่างนี้ครับ C Cambodia L ลาว M เมียนมา V เวียดนาม เวียดนามนี้อยู่ห่างไป จากสามประเทศนะครับก็คือ อยู่ถัดไปไม่ติดกับประเทศไทย แต่เวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นถุงเงิน เป็นพวกงบประมาณ ทำไม สี่ประเทศนี้จึงมาประชุมกันในเรื่องการท่องเที่ยวครับ ท่านดูภาพสิครับ ดูภาพ CLMV ดูภาพที่ไม่มีประเทศไทยอยู่กั้นนะครับ ก็เรียกว่า CLMV แล้วก็ประชุมกันเรื่องเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว พอเดาได้ครับว่า ประเทศไทยเราเด่นเหลือเกิน ประเทศไทยเรากวาดทุกรางวัล ในการท่องเที่ยว จนสี่ประเทศนี้ เขาวิตกกังวล ว่าจะทำอย่างไร จึงจะเรียกว่าแย่งการตลาดการท่องเที่ยวได้จากประเทศไทย ดังนั้น พอเห็นประเภทนี้แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าขอน่าจะมีบางประเทศ ขออะไรจากประเทศไทย เพื่อให้เขาอยู่รอด เริ่มเห็นภาพชัด มันมีหลายประเทศเพราะว่ามันมีบางประเทศที่เคลมทุกอย่างแล้วก็รัฐบาลไทย ไม่หือไม่อือ แต่ยิ่งเคลมนะครับต่างชาติยิ่งไม่ชอบ ความฉลาด มันต้องมีว่าถ้าฉลาดจะต้องประยุกต์สิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ให้มันสวยงามขึ้น ไม่ใช่มาเอาของชาติอื่นว่าทำอื่นไปเลย นี่คือการไม่ศึกษาครับ มันไม่มีส่วนของปัญญา นานาชาติเขาเล่นเรื่องลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้ว นานาชาติเขาเคารพในลิขสิทธิ์นานาชาติเขาเคารพในความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติ นานาชาติเคารพวัฒนธรรมของแต่ละชาติที่เขาอุตส่าห์รักษามาดูแลมาพัฒนามามีวิวัฒนาการมาของแต่ละชาติ จนถึงรุ่นปัจจุบันแสดงว่าเขารัก เขาจึงดูแลรักษา แต่มันอาจจะมีบางประเทศที่การศึกษาเขาอาจจะไม่เจริญ เขายังไม่รู้ว่าอะไรคือลิขสิทธิ์ อะไรคือวัฒนธรรมของคนอื่นเขาไม่รู้ แต่เขาคิดแค่ว่า เอ้า ถ้าฉันอยากได้ฉันก็เอามาเป็นของฉันเนี่ย มันจะเป็นไรเหรอ ดังนั้นต่อให้เขาจะเคลมของไทยขนาดไหน นานาชาติเขาก็ไม่เอาด้วยครับเพราะว่านานาชาติเขาเป็นอารยชน เขารู้ เขาค้นประวัติปุ๊บก็รู้แล้วว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยประเทศไทยรักษาประเทศไทย เปิดเผยประเทศไทยเผยแพร่ ดังนั้น อาจจะไปนั่งคุยกันเพื่อการท่องเที่ยวครับ อยากเดาไหมครับว่า เขาจะพูดกันยังไงในการท่องเที่ยว เฮ้ยทำไมประเทศเราด้อยจังเลยอ่ะ ทำไมนักท่องเที่ยวไม่มาประเทศพวกเรา ทำไมนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเองนักท่องเที่ยวเวียดนามเข้ามาติดใจประเทศไทย ดีนะไม่มีมาเลมาเลยิ่งมีแต่นักท่องเที่ยวมาเลมาที่ไทย นักท่องเที่ยวลาวก็มาไทย เขมรก็แอบมานะครับ เขมรก็แอบมานะครับ พม่ายิ่งเยอะ ในไทย <laughs> ดังนั้นเป็นปัญหาของรอบประเทศเพื่อนบ้านครับ เรื่องแบบนี้ มันช่วยกันไม่ได้ครับจะให้ประเทศไทยทำยังไงครับ เออสวัสดีครับนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับกรุณาไปเที่ยวประเทศข้างๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขา ไม่มีคนท่องเที่ยวเลย จะมาประเทศไทยมากนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ดังนั้น CLMV เขาจะต้องทำยังไงครับ ที่มันน่าโมโหก็คือเวียดนามครับมึงมาเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย อ๋อพวกทุนนะครับผมนะฮะ ก็คือ ถ้าท่านจะไปเที่ยวประเทศหนึ่งประเทศใดท่านต้องมี วิธีเลือกของท่านว่าทำไมจึงต้องเดินทางไปประเทศนั้นประเทศนี้ หนึ่ง ระหว่างถูกราคาถูกมาก กับความปลอดภัย ความสะดวกสบาย เหมือนคุณซื้อสินค้าเนี่ย ซื้อนาฬิกา เรือนละร้อย ใส่ห้าวันเปลี่ยนกับ กับเรือนละ อ่าสามพันสี่พันห้าพันเป็นหมื่นเลย ใช้ยาวนาน ท่านจะเลือกอันไหน เป็นต้น ดังนั้นถ้ารู้คุณภาพของสินค้า เพราะว่าเขาจะต้องพัฒนา input process output ของเขา แล้วก็ ค่า แล้วก็มีค่าบริหารจัดการ ที่ดีเพื่อให้สินค้าออกมาดีคือ ไม่ใช่ output outcome เลยคือดีเลย ดังนั้นทุกขบวนการจะต้องมีประสิทธิภาพ มีคุณภาพจึงได้สินค้ามีคุณภาพ ถ้าสินค้ามีคุณภาพแสดงว่า มันผ่านกระบวนการจัดการที่ดีมันก็ต้องแพง ถ้าผ่านกระบวนการจัดการที่ดีแล้วมาตั้งราคาถูก ก็เจ๋งสิ ก็ดีเหมือนกันนะเออถ้าอย่างนั้นนะ เพราะว่าธุรกิจมันไม่มีคำว่าขาดทุน ต้องดี นะครับดังนั้นสิ่งที่ดีเขาจะไม่ลดสเปค เขาจะคงให้คนรู้ว่าดีตลอดไป ดังนั้น จะเอาอะไรมาสู้ไทยล่ะครับ อะไรมาสู้ไทย สถานที่เหรอคุณจะพัฒนาสถานที่การท่องเที่ยว แต่คุณจะต้องพัฒนาอะไรก่อนครับ คุณจะต้องพัฒนาคนในชาติของคุณก่อน ให้ความรู้ service mind เป็นเจ้าบ้านที่ดี ป้องกันนักท่องเที่ยวจากคนที่ไม่ดี ถ้าจะให้คำว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเมืองยิ้มสยามเมืองยิ้ม ประเทศไทยไม่ได้เรียกเองว่าสยามเมืองยิ้ม ต่างชาติเขาบอกว่า สยามคือเมืองยิ้ม ไม่ใช่ฝืนยิ้ม ดังนั้นคำว่าเมืองยิ้มเนี่ยมันพัฒนามานานแล้วแม้ปัจจุบัน มันพัฒนามาเรียกว่า อาจจะเคร่งครัด เร่งรัด เร่งรีบ อาจจะยิ้มบ้างไม่ยิ้มบ้างก็แล้วแต่ แต่สยามเมืองยิ้มเนี่ยมาจากต่างชาติ เขมรเขาพยายามจะเรียกว่าตัวเองว่า Land Smile นะครับ คือเขาจะก๊อปทุกอย่างมาแล้ววัฒนธรรมการแต่งกาย ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆจากนั้นเขาจะเปลี่ยนสโลแกนของเขา ให้เป็น Land Smile คือจะเอาทุกอย่างแบบไทยดูซิว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเขาไหมซึ่ง มันเป็นความคิดที่ผิด ต้องพัฒนาประชากรในประเทศก่อน ให้เข้าใจบริบทของ ว่าต่อไปนี้เนี่ยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ย การสื่อสารการท่องเที่ยวสำคัญที่สุดต้องเตรียมพร้อม ไทยก็เตรียมพร้อมไว้ แต่พวกคุณไม่ได้เตรียมพร้อม ไทยก็เตรียมพร้อมเขารู้ด้วยว่าปีไหนปีไหนอ่ะ สภาพเศรษฐกิจเป็นยังไงอ่ะ เมื่อหมดโควิดแล้วต้องเตรียมตัวเลยคาดว่า โควิดมันจะหมดไปเนี่ยนักท่องเที่ยวอยากเที่ยวเนี่ยเขาต้องเตรียมการไว้แล้ว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว มันเป็นปัญญา จะสถานที่ท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้ก็แล้วแต่ครับ ยังไงก็พัฒนาที่คนในประเทศนั้นครับ นะ ประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ถ้าคนอยากไปเที่ยวประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเดียว เขาคงไม่มาเที่ยวประเทศไทย แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วอยากมาประเทศไทย มันคืออะไรล่ะ ก็ให้เขมรลาวพม่าเวียดนามไปคิดตกผลึกกันเอาเองว่ามันเกี่ยวกับอะไร คำปากผมเนี่ยก็คือพัฒนาคนในประเทศคุณก่อน พัฒนายังไงให้การศึกษาเขาก่อน ให้การศึกษาเริ่มต้นตั้งแต่ปัจจุบัน ให้เวลาสักสิบปีเป็นต้นไป แล้วก็มี ความคิดมีการพัฒนา มีความรู้ ทุกอย่างมันก็จะพัฒนามา แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆให้คนในชาติมีคุณภาพก่อน ทุกอย่างจะมีคุณภาพต่าง สถานที่ท่องเที่ยวมันก็ไม่ต่างกันมาก ลาวขายธรรมชาติได้ เขมรก็ขายหินให้เขาไปดูหินได้ ก็ยังมีธรรมชาติอยู่ ลาวกับเขมรไม่ต่างกันเขมรก็มีชายหาดเหมือนไทย แต่ลาวไม่มีชายหาดลาวไม่มีทะเลก็ต้อง ขายก็ต้องขายภูเขาภาพภูเขาธรรมชาติสวยงามน้ำตก พม่าจะทำยังไงล่ะครับ พม่า จะให้เขาไปเที่ยวได้ยังไงครับ เพราะว่ายังไม่ปลอดภัย เมื่อเป็นเช่นนั้น กลายเป็นว่ารอบประเทศไทยเนี่ย เป็นอุปสรรค ของประเทศแต่ละประเทศ ทำให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวประเทศเหล่านั้นก็รีบมาประเทศไทย เท่าที่ได้เท่าที่เคยอ่านเจอ ไปลาวไม่นานก็รีบเข้ามาไทยดีกว่า ไปเขมรไม่นานก็เข้ามาไทยดีกว่า ไปพม่าไม่ไปแล้วไม่ปลอดภัยมาไทยดีกว่า ดังนั้นคำว่าที่ไหนเที่ยวโดยคนเดียวปลอดภัย ปลอดภัย ที่ใดปลอดภัย อย่างอื่นค่อยตามมา ต่อมาก็คืออาหารการกิน สะอาด คนมีวินัย สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม วัฒนธรรมมากมาย สิ่งปลูกสร้างวิจิตรบรรจงคือพวกวัดต่างๆ ดังนั้น สี่ ประเทศนี้ครับ CLMV คุณจะทำอย่างไรครับ เพื่อจะแบ่งนักท่องเที่ยวออกจากไทยไปหาพวกคุณนะ มันเจ็บปวดใช่ไหมครับ ถ้าคนฉลาดต้องเรียนรู้จากประเทศไทย อย่ามาอิจฉาประเทศไทย เรียนรู้จากประเทศไทย ประเทศไทยให้การศึกษาสำคัญที่สุดก่อน ทุกอย่างค่อยว่ากัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ CLMV เขาประชุมนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่ที่พม่า กลายเป็นว่าประเทศไทยทิ้งพวกเขามาหมดเลย <laughs> เออ กลายเป็นว่าประเทศไทยทิ้งพวกเขามาหมดเลย เขาตามไม่ทันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ